สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หนุ่มกุ้มก็สิพามาหาหน่อไม้พี่น้อง มื้อนี้ก็สิหาหน่อไม้ไปแกงกินแลงเนี่ยพี่น้องเอ้ย ความสิมีคือบ่มีมาเบิ่งพี่น้อง นี่ อันนี้ก็กอหนึ่ง เดี๋ยวเฮาสิกลับขึ้นมา เฮาสิไปกอพุ้นก่อนพี่น้อง สิไปพุ้นซะก่อน นี่ก็มาหากินอยู่นำหนองแฮ่คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย หนองแฮ่ก็พอมีแนวให้หากินอยู่พี่น้อง บ่ปูกับปลา บ่ปลากับกบแล้วพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็มี ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย ยามนี้เห็ดยูคาก็หลายคือกันเด้พี่น้อง เลาะนี่ เขาเจ้ามาเก็บเรื่อยอยู่พี่น้อง เฮาก็สิ อันนี้คือเสียม เฮาเอาไอ้บาเลื่อยบ่ เขาเจ้าเอิ้นบาเลื่อยบ่พี่น้อง นี่มาเฮ็ดเสียม ไป มาไปหา พอได้กินแลงพี่น้อง พอได้ไปแกงกินแลง แกงกินแลงแล้วก็ต้มไว้ถ้ากินกับน้ำพริกกะปิพี่น้องเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันพี่น้องว่าสิมีคือบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาติดตามไปนำกันครับผม พี่น้อง กอนี้มีอยู่ อันนี้มีสองอันพี่น้อง ทางนี้มีสองอัน เอา เดี๋ยวมาเบิ่งหาเบิ่งไปเรื่อยๆซะก่อนพี่น้อง ทางนี้มีอยู่สองอันพี่น้อง โอ้ย ทางนั้นสิมีบ่น้อนี่พี่น้อง สองหน่อนี่ หน่องามๆเลยนี่ ไป เดี๋ยวอ้อมเบิ่งทางนี้ซะก่อน เฮาค่อยมาสับเอาพี่น้อง ทางนี้มีบ่นี่ บ่มีว่ะพี่น้อง <coughs> โอ้ ไถเลี้ยงควายบ่นี่ มากินบักม่วงอยู่นี่พี่น้อง โอ้ ทางนี้ก็บ่มี โอ้ มีอยู่หน่อหนึ่งพี่น้อง อยู่ในพุ้น อ่ะ เดี๋ยวค่อยติดตามกันพี่น้อง สับเอาสองหน่อนี่ซะก่อนพี่น้อง โอ้ย โอ้ งามๆอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ หนามๆพี่น้องเอ้ย คันบ่ใส่ถุงมือนี่บ่ได้เด้นี่พี่น้อง เกาะขาดแตกเบิดพี่น้องเอ้ย สองหน่อแล้ว พี่น้อง สองหน่องามๆเลยนี่พี่น้องนี่ โอ้ สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวเหลืออีกหน่อหนึ่งพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สามหน่อละ เดี๋ยวขอติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม อีกหน่อหนึ่งพี่น้อง กอนี้สิได้สี่หน่อพี่น้อง กอนี้ โอ้ ในแท้เนาะ หนามกับห้องกันพี่น้อง โอ้ ไปพี่น้อง หน่องามๆ เลยนี่พี่น้อง กอนี้ได้สี่หน่อพี่น้อง เอา เดี๋ยวเราไปเบิ่งกอพุ่นอีกทีหนึ่ง ไปพี่น้อง ไปเบิ่งอีกกอหนึ่งพี่น้อง <coughs> กอนี้สิมีจักอันเนาะพี่น้องเอ้ย ได้สี่หน่อพี่น้อง พอแกงบ่เนาะ ไป โอ้ พี่น้อง โอ้โห พี่น้องเห็นบ่ หน่องามๆ เลยนะพี่น้อง ข้างในเนาะ โอ้ พี่น้องอยู่บ่เห็น นี่ๆ พี่น้อง งามๆ หนึ่งหน่อ สองหน่อจันพี่น้อง สามหน่อนี่พี่น้อง อีกหน่อหนึ่ง ไปๆ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง อยู่นี่สามหน่อพี่น้อง อู้ สี่หน่อไปพี่น้อง มีแต่หน่อใหญ่ๆ เลยพี่น้อง อยู่นี่ โอ้โห ข้างในพุ่นพี่น้อง เบิ่งดู สี่หน่อแล้วพี่น้อง สิได้จักหน่อเนาะ กอนี่ โอ้ ห้าหน่อแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง ห้าหน่อ มีแต่หน่องามๆ พี่น้อง ทางนี้บ่เนาะ ทางนี้ อู้ ทางนี้ก็มีอยู่พี่น้อง โอ้โห อยู่ข้างในพุ่นพี่น้อง ไป เดี๋ยวเรามาเอาอันนี้ซะก่อนพี่น้อง เอาอยู่กอนี้ซะก่อนเนาะ นี่ พี่น้อง สี่หน่อห้าหน่อบ่พี่น้อง อยู่นี่ ดู หาเหลี่ยมก่อนพี่น้อง โอ้ หลายหลายพี่น้อง โอ้ หน่อใหญ่ขนาดพี่น้อง หน่อใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ใหญ่ๆ อวบๆ เลย หน่อใหญ่ๆ เลยพี่น้องนี่ สุดยอดพี่น้อง นี่ หน่อใหญ่ๆ งามๆ เลยพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปเอาอีกพี่น้อง โอ้ หน่อหนึ่งพี่น้อง เอาไว้นี่ก่อน พอดีเตรียมไปให้ช่างวันนั่นให้ใหม่พอดีเลยพี่น้อง เตรียมให้ช่างวัน เดี๋ยวให้ใหม่ๆ ฝนให้ใหม่ๆ เลยพี่น้อง คักขนาดเลย เข้าจั๊วๆ เลย หักแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ เรียบร้อยแล้วเนาะ ครับนะ โอ้ โอ้ สามหน่อแล้วพี่น้อง โอ้ ถือขากล้องล้ม มาแล้ว อ๋อ ไม่ ฮอด โอ้ พี่น้อง ก้อยสี่หน่ออวบๆ เลยพี่น้อง โอ้ งามๆ เลยพี่น้องนี่ สุดยอด สุดยอด ไป เดี๋ยวติดตามกัน เดี๋ยวอีกกอหนึ่งพี่น้อง ไป ฝากให้ก่อน หนามพี่น้อง หนาม หนาม โอ้ เกือบพอดีนี่ซอดเลยนี่พี่น้อง โอ้โห หนามแล้ว พี่น้อง กอนี่ เหลืออีกกอหนึ่ง ข้างหลังนี่จักสิมีบ่มีพี่น้อง นี่พี่น้อง เหลืออยู่กอนี่พี่น้อง จักสิมีบ่มีนี่ อู้ มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ หนึ่ง สองอัน สองอันแล้วพี่น้อง กอนี่ สองอันนั้น พู้นพี่น้อง เอาไป เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันพี่น้อง มาแล้ว เพื่อนน้อยเพื่อนพี่น้อง ตันๆพี่น้องตันๆ โอ้ย ตกไปไกลแท้ โอ้ โอ้ หน่อหนึ่งพี่น้อง พี่ ตรงไหนพี่น้อง โอ้ เอายาก เอายากพี่น้อง มันอยู่ในหลืบอันเนี้ย หักเลยบ่เนาะ หนามกับพร้อมกันพี่น้อง อู้ ขาดแล้ว ขาดแล้วพี่น้อง อู้ หนาม หนาม หนามพี่น้อง โอ้ คันบ่ใส่ถุงมือมานี่บ่ได้เลยนี่ งามๆพี่น้อง งามๆ งามๆเลยพี่น้อง โอ้ พี่น้อง โอ้ มันไก่แกงแล้วพี่น้อง ว่าสิมาเอาจักแกงหนึ่งพี่น้อง มันได้ไก่แกงนะ เดี๋ยวพี่น้อง คักๆเลยพี่น้อง มีแต่ดอกหน่องามๆพี่น้อง ไป เดี๋ยวสิเอาใส่รถมอไซค์แล้วเฮาสิไปพุ้นพี่น้อง โอ้ บัดเฮาสิไปพุ้น กอทางนั้นพี่น้อง ขี่รถอ้อมไปทางเก่าพุ้นละ ไป เดี๋ยวติดไปนำกันพี่น้อง ซุมนี้เอาเบิดแล้วพี่น้อง อันนั้นก็เอาละ หนองแฮเด้นี่พี่น้อง บรรยากาศหนองแฮพี่น้อง หม่องเฮาลงมาหาใส่เบ็ดละคลองนี่แหละพี่น้อง นี่คลองใต้นี่ เฮาก็ใส่ไปพุ้นละพี่น้อง ใส่ไปหาหนองแฮพุ้นละ ก็มีหม่องหาอยู่หากินหลายอย่างอยู่พี่น้อง บ้านหนองกุ้มก็เลย มีหนองมีลงปลาเนี่ย หน่อไม้ก็มีให้กินพี่น้อง บ่ต้องไปหาไกล ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง อยู่หนองแฮนี่ก็เลย โอ้ พี่น้อง เต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง ว่าสิมาเอาจักแกงหนึ่งก็สิได้แกงหนึ่งพอดีแล้วพี่น้อง แต่เฮาว่าสิไปเบิ่งอยู่พุ้นอีกจักหน่อยพี่น้อง ไป ไปพี่น้อง ติดตามไปนำกันครับผม ฮอดแล้วพี่น้อง เบิ่งกอนี้ดู มีบ่พี่น้องเอ้ย กอนี้คือสิบ่มีพี่น้องเอ้ย ว่างเปล่า ว่างเปล่าพี่น้อง เดี๋ยว มีอยู่แห่งหน่อน้อยๆ หนึ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งทางใต้ดูพี่น้อง มันมีบ่ ใต้มีบ่พี่น้องเอ้ย กอนี้ บ่มีว่ะพี่น้อง มีมันยังหน่อน้อยพี่น้อง บ่มี บ่มีอันเนี้ย เบิ่งก่อนนะพี่น้อง โอ้ อันนี้หนองน้ำเค็มพี่น้อง น้ำขึ้นไปแล้ว สิได้มาใส่เบ็ดหนองนี้พี่น้องเอ้ย นี่คลองที่เอามาใส่เบ็ดพี่น้อง นี่ละ ไป โอ้ พี่น้อง เอามาใส่กับไว้นี่พี่น้องเอ้ย หลุดว่ะพี่น้อง โอ้ ฮอยมันนั่น มื้อเช้านี้บ่ได้มาพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย ติดใส่น้อบาดนี้เนาะ ตกน้ำตายแล้วบ่ ยังบ่เนาะพี่น้อง แม่นหยังเนาะติดเนาะ โอ้ บ่ยังพี่น้อง ถืกขามันวะพี่น้องเอ้ย บ่อยู่ บ่อยู่พี่น้อง ไป เฮาสิไปหาหน่อไม้เอาแล้วพี่น้อง สิได้เก็บเมือเลย ที่ใส่ไว้ซะก่อนเนาะ โอ้ หักเอาหน่อไม้หน่อน้อยแหนงมันพี่น้อง ส่วนทางนั้นก็พอมีอยู่พี่น้อง เอา เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม เบิ่งดู คือมันไทเลี้ยงควายเขาเจ้าเอาไปเบิดแล้วพี่น้อง ไว้เขาเจ้าตัด นี่พี่น้อง กับฮอยเขาเจ้าปอกเปลือกไว้ ย่านมันเขาเจ้าเอาไปแล้วล่ะพี่น้อง อยู่หั่นก็บ่มีแหมพี่น้อง อยู่นี่ก็เบิด ไป โอ้ ฝนก็สิตกแล้วพี่น้องเอ้ย ตกลงมานี่แม่มื้อแลงนี่ หาก้านปูก้านปลาเนาะพี่น้อง กอนี่ นี่พี่น้อง แต่กอหน่อน้อยๆ นี่แหละ ไป นี่พี่น้อง หนองที่เฮามาใส่พี่น้องเอ้ย คลองที่เฮามาใส่เบ็ดพี่น้อง บ่มีพี่น้อง มีสองหน่อน้อยๆ เขาเจ้าเอาแล้วพี่น้อง มันก็ยังน้อยอยู่พี่น้อง ยังบ่ทันได้เอาดอกพี่น้อง ยังบ่ทันได้โผล่ดิน กำลังสิโผล่พี่น้อง ยัง โอ้โห ฮอยเขาเจ้ามาเอา คือแม่นฮอยเฮามาสับนั่นบุพี่น้อง <laughs> สงสัยไทเลี้ยงควายเขาเจ้าเอาแล้วพี่น้อง นี่ นี่ก็ นี่ฮอยเขาเจ้าปาดเอาพี่น้อง ใส่กับไว้พี่น้อง มื้อเช้านี้เฮาบ่ได้มายาม ลั่น แฮงบ่มีหยัง <laughs> ลั่นซื่อๆ ไปย่างพี้ก่อนพี่น้อง ตอนนี้บ่มีบ่ โอ้ มีแต่หน่อน้อยๆ พี่น้อง นี่แม่นละ ไทเลี้ยงควายเขาเจ้าเอา หักเอาพี่น้อง เพราะแหนงเห็นเมื่อวานนี้มันอยู่นี่หลายแหนงอยู่เด้อพี่น้อง หยัง นี่ก็บ่มีหยังพี่น้อง เบิด อ่ะ เบิดแล้วพี่น้อง โอ้ หม่องนี้พี่น้อง หม่องนี้เฮาได้ปลาค่อใหญ่เด้นี่พี่น้อง มื้อหนึ่ง ไป เดี๋ยวค่อยมาเบิ่ง ฝนตกมื้อแลงนี่แล้วพี่น้องเอ้ย บันเทิง ได้สอดแจ้งกันเลยแล้วพี่น้อง <laughs> คือ ไป อยู่ข้างหลังนี่มีบ่น้อพี่น้อง มื้อนั้นเห็นอยู่นี่ โอ้ สงสัยเขาเจ้าเอาละพี่น้องนี่ นี่แหละ อยู่นี่มีอยู่ มันยังหน่อน้อยอยู่นะ มันยังบ่ใหญ่ ยังบ่ขึ้นสูงปานใด เอาไว้ซะก่อน ไป ฝนก็สิตกพี่น้อง เอาละ ส่ำนั้นก็พอได้อยู่ได้กินแล้วล่ะพี่น้อง เต็มตะกร้าโลด กับสองหน่ออยู่หั่น เอาไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันยังบ่ใหญ่พี่น้องเนาะ อยู่เนาะ ไป โอ้ บรรยากาศยามมื้อแลง ตะเว็นตกดิน ค่อยสิตก อากาศเย็นๆ อยู่หนองแฮพู้นพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดว่ะพี่น้อง บรรยากาศ นี่ละ ได้ก็ถือว่าโอเคพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ ได้เป็นแกงพู้นละพี่น้อง กินสองคาบเบิดบ่บุนี่พี่น้อง อยู่กินกันอยู่สองคนหนึ่งเนาะ อยู่เฮือนก็ได้ โอ้ พี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง อยู่หนองแฮ โอ้ จั่งใดหนุ่มดงมะกุ้มก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่ให้กำลังใจ กดแชร์ กดไลค์ให้ครับผม สวัสดีครับ เอากะปอกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ได้ส่ำนี้ละ นี่ พอได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง อันนี้ก็สิได้อยู่ดอกแกงหนึ่ง อันนี้ก็สิเอาไว้ถ้าต้มกินกับแจ่วกับหยังพี่น้อง นี่ ขาวๆ งามๆ เลยพี่น้อง